สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะมาทำแยมลูกหม่อนกัน นะ ปกติเขาก็จะเอาทั้งทั้งลูกทั้งเมล็ดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าของฟ้าเนี่ย บางส่วนน่ะฟ้าไปทำไวน์ลูกหม่อนแล้วก็เลยเหลือแต่กากมันทีนี้ เราเราชิมแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยไงก็เลยลองเอามาทำแยม วิธีทำไม่ยากเลยค่ะมีน้ำตาลมีแป้งข้าวโพดมีมะนาว แค่นั้นแหละคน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 ตามสัดส่วนที่แบบพอเหมาะพอเจาะนะคะแล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะ เสร็จแล้วก็เนี่ยมาบรรจุใส่ขวดโหลไว้แต่แนะนำนะคะว่าอย่าทำเยอะแล้วก็ ทำสักแค่ไว้กินสักอาทิตย์เดียวก็พอเพราะว่ามัน เราไม่ได้ใส่สารกันบูดเนาะ มันเป็นแบบธรรมชาติล้วนๆเลยทุกคน อร่อยมากถ้าใครมีลองทำดูนะคะ อร่อยจริงๆ เนี่ยสองกระปุกเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้วกินเล่นด้วยแล้วก็กินกับเอ่อเอามาทาขนมปัง อร่อยดี เปรี้ยวเค็มหวานอ้อจะบอกว่ามีเกลือด้วยนะคะมีเกลือมีน้ำมีน้ำตาลมีผง แป้งข้าวโพดแล้วก็น้ำมะนาว ใส่สัดส่วนตามใจชอบเลยค่ะ ชอบรสแบบไหนก็ใส่แบบนั้นดีงามจะตายเนาะ ลูกหม่อนก็เก็บมาจาก สวนแบบสดๆเลย